<laughs> I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way in a daydream I beat my mind up there almost daily It's how I pass time, no opinions, safely It's how I understand what I want in this place, -y. Cause everybody wanna tell you bad things What could go wrong, what fame brings But success is a finicky thing And if you ain't sure, no, it'll never be I don't wanna let myself down, myself down Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right. Joy, and I turn มันได้เยอะขนาดเพราะว่าบา,างครั้งจำไม่ได้แค่แค่ลืมไปสักวันหนึ่งสองวันก็จำไม่ได้เพราะว่าแต่ละวันมันจะซ้ากันอันนี้ก็เป็นแบบกระดาษรองอะ่ะเอาไว้รองมือเวลาเขียนจะได้มีเปื่นก็จะมีหลักๆมันก็จะมีแบบว่าไอ้นียผมมาจะเขียนใส่คันนี้ก่อนผมมาจะเขียนใส่แันนี้ไนปะเป็นแถบช่วงเวลานนเนี่ยแผ่นนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นผมอะผมจะใช้แผ่นนี้ในการแบบว่า เอาไปนะสถานที่ต่งางๆอผมก็จะเขียนว่าประมาณถ้าอันนี้ผมก็จะขอดูก่อนซิอันนี้มันเป็นการจรเจี่ยเช่นแบบว่าวันที่สามสิบใช่ไหมสามสิบดึงข้ออ,อะไรนะ <c oughs> ผมก็อ่านไม่ค่อยออกมาที่ร้อยสามแล้วก็นั่งนั่งคิดเรื่องชีวิตคู่ <c oughs> กินข้าวฝนตกอะไรเงี้ยผมก็จะจดมานอนเปิดเพลงให้ฟังขวัญใจอะไรเงี้ยคืออันนี้คือช่วงที่เรากระชินกันร้อยแล้วมันเริ่มสบายแล้วเป็นวันที่สามสิบน่าจะแบบ ใกล้ๆที่แบบว่าคือกองร้อยแหละกินข้าวข้าวผัดอะไรอาบน้ำแล้วมา่านยาซีอะไรกันงี้ยเล่นโทรศัพท์<ม>คือความหมายเนี่ยเราจะเราจะเขียนไว้แล้วก็เอาไปจดลงสมุดเพราะว่าเราจะจาไม่ได้ถ้าเราไม่เขียนฮนะก็เลยผมก็จะเป็นคนที่แบบเอามาเขียนไว้ก่อนแล้วก็นอตช่วงเวลานั้นไว้แล้วก็เอามาลงสมุดอีกทีหนึง่งก็จะประมาณเนี่ยใส่ชุดฝึกคนแกรกเติมน้ำคนแรกก็คือแบบว่าผมจะเป็นคนที่แบบใส่ชุดฝึกอาบน้ําไว้ใส่ชุดฝึกไว้แล้วก็ลงมาเติมน้ำคนแรกเพื่อจะแบบจะไม่ต้องแย่งกับคนอื่น และน้ำตอนเช้าจะเป็นน้ำที่เย็นมากเพราะว่าไม่ค่อยมีคนกินก็จะประมาณนี้ครับแล้วผมก็จะมาเขียนขยายความใส่ในสมุดอีกทีหนึ่งก็เรื่องราวกะจะประมาณนี้กับกับการโน้ตการโน้ตแต่ละช่วงเวลานะมันก็จะมีพวกผมขอดูนะอันนี้ก็จะมีพวกเนี่ยนี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นกระดาษเหมือนกันที่แบบว่าผมจะใช้จดเพราะว่าถ้าเราไม่จดเนี่ยมันจะจำไม่ได้นะช่วงเวลานั้นนะผมก็เลยจะจดใ้ประมาณนี้แล้วผมเก็บกัน แล้วผมจะมาอ่านให้ฟังแต่ว่าผมคิดว่าทหารใหม่หลายหลายคนปัดผมนะนก็คงอยากจะรู้ว่าในข้อในข้อความที่ผมเขียนนั้นมีอะไรบ้างหลายหลายคนอาจจะเคยได้เอาไปอา่านแต่ว่าผมไม่ชอบให้ใครแบบว่ามาอา่านข้อความมาทั้งเรื่องคามส่วนตัวนะโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นดีกว่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่มามันสีขาวสกปรกง่ายแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องมือเดี๋ยวไปดูกันอันนี้เอาไปใช้แบบว่า แบบว่าพวกจาาอะไรพวกมาให้ใช้ซ่อมอะไรเงี้ยก็ก็มีแบบว่าจากก๊อปก็จะมีแบบว่าพวกจาามาให้ซ่อมพวกเอ่อไปติดกระหันน้ำอ,อุ่นซ่อมโทรทัศน์อะไรเงี้ยจะมีอยู่มาก็เป็นส่วนในของชั้นต่อไปนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกสมดุดไอ้พวกหนังสือที่แบบว่าเราได้มาจากแบบผู้กครองให้มาด้วยางเงี้ยหนังสือที่เกี่ยวกับกฎหมายครับอันนี้ก็เอาไว้แบบถ้าว่างนะแต่ว่าไม่ได้อ่านเลยนะ แต่ว่าผมเอาคิดว่าตอนแรกมันจะว่างไงพวกกฎหมายระหว่บบางประเทศอะไรเงี้ยอันนี้ก็โทรอีกเนี่ยโทรอีกเนะี่ยโทรอีกกันน่าสนใจให้โทรอีกก็เอาไว้อ่านแหะแต่ว่าไม่ได้อ่านเลยไม่ต้องม,มองว่าอ่านนะผมไม่ได้อ่านเลยแล้วกันนะเนี่ยพวกเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกขึ้นกองร้อยแรกเนี่ยผมจะมีเวลาอ่านเนี่ยแต่ความจริงแล้วมันเวลามันมีแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ,จเต็มที่ด้วยแต่ก็อ่านเล่มบางเล่มที่มันอ่านง่งายๆอันนี้พวกกฎหมายไม่ค่อยได้อ่านเลยอันนี้ก็ท็อปเฟลว่เอาไว้ใช้เลยอันนี้ก็กระเป๋ากระเป๋าเขาแจกให้ตอนไปขึ้นลอองร้ยแหะ เป็นกระเป๋าทหารก็เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปชั้นนี้ก็จะเป็นพวกแบบของใช้ละที่แบบว่าพวกไอ้แฟบอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันจะเปียกอ่ะผมก็เลยจะไว้ชั้นล่างสุดก็อย่างแรกก็ไปดูนี่เลยเายาสีฟันก็แล้วก็แชมพูแชมพูแล้วก็แปรงผมให้ดูแปรงผมนะเดี๋ยวลองดูแปรงผมดูดิ หักก็ดีมันผมมันหักแล้วผมก็เลยต้องใช้แค่นี้แล้วผมก็พยายามใช้อ่ะเพราะมันมันผมจะปลดอะไรไงอีกแค่หนึ่งเดือนกับอีกกี่วันอ่ะในการผมไม่ได้มาวันนี้ว่าเชื่ออะไรเนาะมันเหลืออีกแค่วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมผมก็จะเหลืออีกแค่หนึ่งเดือนกับอีกสวันเพราะว่าย7 28 29เจ็ดยแปดยี่เก้าสาสิบเดือนอันนี้เดือนพฤศจิกายนก็เหลืออีกแค่สามวันสิ้นเดือนแล้วก็ผมปลดวันที่หนึ่งธันวาไอ้วันที่หนึ่งมกราสองห้าหกห้าแล้วก็ เขาให้ผู้กองให้บท31ธันวา2564ก็สิ้นปีพอดีก็เลยแบบว่ามาอัดวิดีโอไว้เพื่อเป็นความสงกรญโอแบบว่าออกไปแล้วอยากจะย้อนเวลากลับไปก็อยากจะเข้ามาดูในวิดีโอนี่แหละแต่ความสำคัญของวิดีโอก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกสไลด์ที่ซื้อไว้ใช้ส่วนตัวเพราะว่าไม่อยากใช้ร่วมกันมันบางครั้งเราไม่รู้นะว่ายุคนี้โควิดด้วยอันนี้ก็แฟบแฟบประมาณว่าเอามาใส่ไว้ในโหลก็เราเราได้โหลมาก็เลยเอามาใส่นะเดี๋ยวให้ดู ก,ก่อนเนี่ยครับเพราะว่าเราถ้าเปนอยู่ในสูงมันยากนะมันก็ยากอันนี้ก็เป็นพวกน,วน,วน,วพนั่นแหละมันยาบำรุงนมอันนี้ก็เป็นหลอดเอ้ที่ว่าตัดใสข้างบนอ่ะอันนี้แล้วก็หลอดไฟพวกแต่ว่าไม่มีหลอดไฟแล้วแหละเป็นพวกน็อตเอาไว้ใช้แรบว่าส่วนตัวอันนี้ก็ป่องแปง้งซื้อมาตอนอยู่ในสุดไม่ได้ใช้เลยแล้วก็น,นี้ก็สัมรีเนาะสำลรีขัดรองเท้าก็จะเป็นพวกกีวีแล้วก็แปรงขัดแล้วก็จะเป็นบีช เอามาจากที่บ้านแล้วก็โซนักอันนี้แก้จากตั้งแต่โอเคแล้วก็น้ําสิงอันนี้น้ําพวกน้ําพวกนี้ก็อันนี้ได้มาจากผู้หมวดที่อยู่ปั๊มน้ำมันอะ่ะเเข้าไปคุยกับแ,แกแล้วแกพูดดีมากเลยชอบมากเลยของจิรดาด้วยนะแต่ว่าเนี่ยโครงการอะไรโครงการสวนพระองค์สวนจิรดาอะไรเงี้ยเออพดีอันนี้ก็พวกน้ำพออ,อันนี้คือได้มาแบบว่า ตามงานเขาเรียกว่าติดอาสางานที่แบบว่าเขาใช้ออกไปข้างนอกอะเราได้พวกน้ำดื่มพวกนีน้นมาก็จะมาวันนี้น้ำดื่มนี้ก็แต่ผมไม่ได้ใช้เลยเนะี่ยผมบอกให้อาจารย์ผมเนะี่ยให้ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าอยู่ในก็ไม่มีผมนะไม่ได้ไปสระอะไรก็จะมวันนี้เนาะเพราะว่ารายละเอยดก็จะมาวันนี้ในตู้สองตูนะ้เนาะอันนี้ไม่รู้ว่าบอกไปยังปักน,นะอันนี้เขาห้ามนะห้ามแต่ว่าเรามันมีอยู่แล้วเราเราเรา,เรา,เรา,เราค่อยแบบว่ามาใช้ต่อแต่ว่าเราจะถอนอยู่แหละโอเคไม่ว่ากันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทั้งนี้นะในส่วนของปู่มันน่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็ที่ทําก็เพราะว่ามันเป็นไว้ขับเ,เป็นความกรรจำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะที่เราไม่สามารถกลับมาจุดนี้ทุกคนลองคิดดูนะว่าเราไม่สามารถกลับมาจุดนี้ได้และ้ะจริงไหมผมก็แค่อยากจะเก็บไว้ควารรมทรงจำไม่ได้แบบว่าสื่อให้หมอว่าทหารดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตาหารก็คือคนคนหนึ่งกันทุกคน มีอารมณ์ทุกคนมีความรู้สึกทุกคนมีความคิด <im itation> ทุกคนมีจิตที่รับรู้และถามว่าทหารทูกฝึกมาจริงใช่แล้วทหารไม่มีบทวใยหรอกทุกคนคือมนุษย์อย่ามองว่าทหารต้องแข็งแกร่งตลอดเ,เวลาไม่ใช่ผมอยากให้มองถึงความจริงเบหลัก็คือว่าทุกคนเป็นมนุษย์ทุกคนเป็นมนุษย์ปุนน๊บคุณมีความรู้สึกเราก็มีความรู้สึกคุณเป็นหมอเราเป็นทหารเราก็มีความรู้สึกนัน แต่ผมไม่ได้พูดเพื่อปกป้องและหาหนะแต่ผมพูดในหลักของความเป็นจริงอยากให้แบบว่าทุกคนอะมองในตัวเขามีอะไรตัวเราก็มีเุื่อครั้งที่เราชี้นี้ออกไปว่าคนนี้ผิดเห็นนั้นมีอีกสามนิ้วที่วัาชี้กลับมาหาตัวเราเราก็เป็นเออแบบว่าก็อยากให้แบบว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าแค่สิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วก็ไม่เป็นดราม่าอะไรก็แค่อยากให้มัน เาเรียกว่าอะไรอยากให้มันดีอ่ะส่วนตัวแต่ว่าก็อยากให้คนอื่นได้รับรู้ในจุดๆนี้ที่ผมอยู่ว่ามันเป็นยังไงบ้างมันก็ไม่ได้แย่นะแล้วก็มันสามารถดีขึ้นได้ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นก็ขอสว่สดีจบวิดีโอสุดท้ายนะที่ทำมาก็เพื่อแบบว่าเป็นความทรงจำส่วนตัวหลักๆอ่ะแล้วก็พูดทานองว่าในตัวเขามีอะไรตัวเราก็มีเหมือนกันอย่าว่ากันเลย ก็แค่แบบปัดเตือนกันลวกันนะบางครั้งก็ผมไม่ไม่อยากให้แบบคลิปนี้แบบมันดังในใน,ในทางที่ไม่ดีนะอยากให้แบบว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำส่วนตัวแล้วก็ไม่มีปัญหาถ้าในสิ่งที่ผมทำผิดเนี่ยกับตู้เนี่ย,นนยที่ผมลงเนะี่ยมันผิดเนี่ยผมขอโทษโดยผมไม่ได้ต้องการมองให้แบบว่าทหารไม่ดีนะแต่ที่ผมทำคือตั้งเนะี่ยดีสอนอะไรหลายๆอย่างแต่แค่แบบว่านิสัยส่วนตัวบางครั้งอ่ะ มันคือนิสัย่วนตัวจริงเราอาจจะแบบแก้ไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนไปไม่ได้เพราะว่าทุกคนเข้ามาฝึกโอเคสมมติปีหนึ่งหเดือนสองปีอาจจะดีอยู่ที่เนี่ยอาจจะดีก็ได้แต่ออกไปข้างนอกอนิสัยคนเรามันถูกฝึกกการฝึกกับมันดีอยู่แล้วแหละกดดันเราอ่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาทําให้เราทนรับแรงกดดันออกไปข้างนอกอะผมก็เชื่อว่าแรงกดดันเราก็น่าจะออดีได้เปรียบกว่าคนอื่นเลย พออยู่ทหารโดนบ่อยอืมก็พูดออกมายาวเลยโอเคก็ประมาณนี้นะพูดออกมายาวเกินมันก็วันนี้ยาวเกินโอเคก็ขอจบวิดีโอประมาณนี้นะเนาะเกี่ยวกับรูปของผมแหละไม่ไม่มีรามานะขอโทษด้วยถ้าแบบทำอะไรผิดอะ่ะลูมายาโดนแดงแหละแย่แล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยง่ายโอเคขอจบประโยประมาณนี้นะ ผมคุณทหารปกวัดเรื่องสุขขอแบบว่าจบวีดีโอไว้มานี่ที่นี่นะขนส่งบางเขนนะโอเคบายบายขอให้วีดีโอนี้เป็นความทรงจำที่มันดีนะไม่มีดราม่าต่อไป